ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ เม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่14นะครับกรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ ครับผมเมื่อวานนะครับตัวเลขที่ผมได้มานะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องต้องผิดหวังนะครับก็พลาดยากนะครับเมื่อวานก็ได้เด่น4นะครับรูด4นะครับเมื่อวานก็เข้า3นอยนะครับก็เข้าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับเข้า74นะครับแล้วก็เข้าพิเศษ44นะครับและก็ VIP นะครับ42นะครับ3เด้งนะครับเมื่อวานนะครับสำหรับชุดเจาะเราก็เจาะให้อยู่นะครับเมื่อวาน44นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ก็พลาดยากนะครับกับตัวเลขแนวทางที่ได้มานะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขที่ผมได้มาเม็ดเดียววันนี้นะครับสายรูดสายวิ่งนะครับคือ9นะครับเด่น9รูด9นะครับ สำหรับ9นะครับก็ตัวเจาะก็จะมี95นะครับ90นะครับ94นะครับ96นะครับสำหรับเด่น9เจาะ9นะครับ สำหรับชุดฟันนะครับก็จะอยู่ที่5กับ0นะครับ สำหรับ5ก็จะมี50นะครับ57นะครับ สำหรับ0ก็จะมี70นะครับ04แล้วก็02นะครับสำหรับเด่น0นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับวันนี้ก็จะมี3คู่นะครับก็จะมี99นะครับ55นะครับ00นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับแนวทางชุด3ตัวนะครับก็จะมี9995 995นะครับตัวเด่นนะครับ294นะครับ090นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ